ปูแนวนี้เลยนะครับ แล้วก็เอายาวไปสุดนู่นเลยนะ อ่ะโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กำลังเตรียมบ้านอยู่เดี๋ยวช่วงนี้อยู่บ้านเยอะก็เลยจัดบ้านนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำปูหญ้าเทียมนะ ก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูว่าผมจะทำอะไรกับบ้านนิดนึงนะครับ แล้วมันมีอุปกรณ์ตัวช่วยอย่างหนึ่งเดี๋ยวเข้ามานะฮะตรงเนี้ยเดิมเนี่ยผมเคยเลี้ยงปลาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ปลามันตายหมดแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดอะไรไปเรียบร้อยแล้วพอฝนตกมาเนี่ย น้ำมันก็มาขังอยู่นะครับ แล้วก็สกปรกมากเลยเนี่ย จะหาวิธีทำยังไง แน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องสูบออกแล้วล่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ก็อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นน้ำนิ่งๆแบบนี้มันมีโอกาสที่มันจะน้ำมันจะเน่า แล้วก็มันจะเป็นสภาพแบบนี้แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เป็นปั๊มน้ำหรืออะไรเงี้ยมาช่วยทำให้ออกซิเจนในน้ำแล้วก็น้ำโอกาสที่น้ำมันจะเสียในช้าลงนะครับ แล้วก็เอาปลาเอาอะไรมาใส่มันก็ดีขึ้น แต่ว่าเคยทำชุดโซลาร์เซลล์เล็กๆเอามาประกอบนะครับ แล้วเนี่ย ตัวที่เป็น control charge แบบนี้มันเสียง่ายมากเลยนะครับ ตัวละร้อยกว่าบาทสองร้อยเนี่ยอันนี้เสียมากผมมีเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมดูนะเนี่ยอันนี้ตอนที่โอ้โหเนี่ยทิ้งละแล้วมันก็จะเสียเร็วมากพวกนี้มีตั้งหลายอัน ก็เลยพอดีเลยนะครับ บริษัท Banggood นี่ให้เสื้อมานะครับ แล้วก็ให้อุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งนะครับ ให้มาทดลองใช้ เพราะว่าผมก็คุยกับเขาแหละว่าอยากได้อะไรที่มาช่วยตรงนี้นะครับ เขาก็ให้สินค้ามาทดลองตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาทดลองกันครับ นี่ครับเป็นกล่องวิเศษจากกระเป๋าโดเรมอน แล้วก็จุ่มลงไปเลยน้ำจะสะอาดอ๋อไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันก็คืออะไร มันก็คือ นี่ครับ ออกซิเจนเป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นี่มีแผงโซลาร์เซลล์ให้ นะครับ แล้วก็มีสายเชื่อมต่อ ยู เอส บี แบบนี้นะ มีหัวออกซิเจน นะครับ นี่ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ นะครับ นี่คือตัว air pump นะครับ เป็นออกซิเจน ที่สร้างออกซิเจนในบ่อน้ำของเรา แล้วก็มี ท่อให้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ต่อมาเดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนนะครับ นี่อุปกรณ์เขา ดูซิคู่มือมีอะไรบ้าง เป็น ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ หนึ่ง แอมป์นี่ charge time สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็โซลาร์เซลล์นี่แหละนะครับ แบตเตอรี่ในตัวเอ่อ air pump เนี่ยจะอยู่ประมาณ หก โวลต์นะฮะ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ ออกซิเจน supply โอ้ทำงานต่อเนื่อง สิบหก ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ มาเรามาลองต่อกันเลยดีกว่า ไม่น่ามีอะไรยากนะครับ ต่อไปเลย ตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ เขาทำกระจกดีเลยนะครับ เนี่ย มัน เงาเลยทีเดียว นี่แล้วก็ต่อนะครับ เดี๋ยวเราต่อปั๊มก่อนนะ ปั๊มน่าจะต่อตรงนี้แหละนะครับ เสียบเข้าไปเลย โอ้โหเขามีหลายแบบเลยนะ มีแบบเป็นคลิปเหน็บอะไรด้วย เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ยังไง โอ้ยอ๋อมันหลุดหมดละ เสียบลงไปเลย อันนี้ก็น่าจะไว้สำหรับต่อ พ่วงไปอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็เป็นจุดที่เสียบนะครับ กับตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเรา อ่า เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหม มันจะมีจุดเปิดจุดอะไรไหมครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น น่าจะเป็นที่เหน็บเขานะครับ เนี่ย อันนี้ นี่นะ ที่เหน็บเผื่อเสียบกับอะไรบางอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู เราแกะแผงออกมาก่อน ประกอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ ผมจะเอาแผงมาวางให้มันโดนแดดนิดนึงนะ วางตรงรั้วนี่ก่อน อ่ะ ตรงนี้โดนแดดแล้วนะครับ ตัวเครื่องผมไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ลองใส่เข้าไปดู มันต้องเปิดเครื่องนะครับ ก็มีสวิตช์ตรงนี้นะท่านผู้ชม กดเปิดแล้ว อ่า มาแล้วนี่ เห็นไหมครับ ติดแล้ว ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเราถ้าให้ดีก็อาจจะต้องเอากันบังหลบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาใส่นะครับ นี่เท่านี้เองนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็อุปกรณ์นะง่ายๆมากประกอบก็ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าสั่งซื้อที่ไหนแล้วก็เดี๋ยววันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยทาง Banggood เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะฮะเจ็ดเดือนเจ็ดลองไปเลือกช็อปกันได้เลยนะครับ นอกจากสินค้าตัวนี้มันน่าจะมีอีกหลายอย่างเลย แล้วมีโปรโมชั่นด้วยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์โปรโมชั่นของทาง Banggood เขานะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มนะ Solarcell ยังทำงานอยู่เลยนะครับ แดดหมดไปแล้วเนี่ย ผมชาร์จไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะ นี่ ตัวนี้นะครับ ยังทำงานอยู่เลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มแล้วนะ หลังจากแดดหมดเนี่ยก็ตีสักหกโมงนะฮะ ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสามชั่วโมงแล้วยังทำงานอยู่เลย อันนี้ผมก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับมาส่องนี่เห็นไหม นี่ยังทำงานอยู่เลย โห สุดยอดนะฮะ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Captain DIY แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ